การปฏิบัติงานเราก็ยังทำหน้าที่เป็นคนที่ดูแล ที่เพราะเรายังเป็น ชาวสาธารณสุขนะครับเราห่างกันไม่ได้
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นอย่าง ของกระทรวงสาธารณสุข จึงได้จัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกด้วยตัวเอง
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งจังหวัดของการทำงานร่วมกัน ซึ่งทั้งนี้ค่ะความสำเร็จในเรื่อง
ประเทศไทยก็ประมาณหนึ่ง
นะคะซึ่งท่านนายแพทย์วัชรพงษ์ในครั้งเมื่อ ท่าน ผู้อำนวยการนะคะตรวจว่าคัดกรองกันก่อนเนี่ยนะคะก็จะทำให้ว่าโครงการนี้คงจะประสบความสำเร็จ
คิกออฟ การดูแลสุขภาพสตรีไทยด้วยวิทยาศาสตร์การแพทย์ฮ่วมแฮงค์
หนังสือใหม่ๆนะเรียนหมอใหม่ๆหรือที่
รวบรวมให้
ช่องไม่ได้หรือจะนัด
หรือจะนัดหมาย
เราก็ตรวจดีนะ